สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครั บ
พวกเรา
แฮมาดู
แห่มาดู ทำไงนะดู เย้ เปิดตัวมาขนาดนี้นะคะ
เอ
รู้เลย
ก็คือ
อ
อยู่อย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่จริงๆอ่ะคนดูบอกว่ารู้แล้วตั้งแต่ดูชื่อคลิปแล้วว่าคืออะไร
อ้าว
มาแนะนำตัว
ไม่ต้องมาเซอร์
โอเคมา
ไพรส์ใดๆทั้งสิ้น
มาแนะนำตัวกันนิดนึง
ค่ะ
สวัสดีค่ะแอมค่ะ
สวัสดีครับสุครับ
สวัสดีค่ะทีทีค่ะ
ค่ะวันวันโฟ อันนี้ค่ะ
ยังจะพยายามเนาะก็
ไปเยี่ยม
คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิป reaction ของ 4MIX เหมือนเดิมเนาะแต่เป็นคลิปที่เป็น
ใช่ จริงจริงๆฉันก็แอบเป็น
แฟนซีเวอร์ชัน
Y U COMEBACK เป็น Fancy Version คือฉันเนี่ยก็แอบไปดูมานิดนึงแบบเขาเรียกอะไรไปสกรีนมานิดนึงอะเนาะว่าแบบคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรก็คือเป็นครบรอบล้านหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า
โอ
อ่
้
ครบรอบล้านวิวนะตอนนั้นล้านวิวเขาก็ทำ
า
Fancy Version ออกมาเลย
อืม
น่ารักนะ
นั่นแหละ
จริงน่ารัก
ตั้งแต่ทำ reaction คลิป Y U COMEBACK วันนั้นก็คือ
ทุกคนก็คือ
ติดหู
ทำมา
แปดเป็น
มาก
เรื่อย
ดู
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ารายละเอียดเราก็พูดมาเยอะแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนาะโอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
ป่ะ
ๆโอ
Why you come back
้
สวัสดีครับ
เออชอบสีผมจังเลย
สวัสดีค่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงค่ะ
อุ๊ย
เป็นยังไงนะ
เรามี
4MIX
บอกแล้วว่าต้องทำท่าไว้เลย
แล้วตอนนี้ยอดวิวใน YouTube เพลง Why You Come Back
คอยทำท่า
ดูดิดูชุด
ของเราก็ถึง1
ดูชุดน้องนินจา
เว้ยชอบ
ล้าน
ว้าวฉลองครบ 1 ล้านวิว
ยินดีกับน้อง
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันดูเพลง Why You Come Back ของเราจนถึง1ล้านวิวนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีแคมเปญเพื่อตอบแทนทุกคนนั่นก็คือเราจะมาเต้น Why You Come Back ใน
อุ้ยน้องมิก้า ตัว เล็กเองเนาะ
เออจริง
เวอร์ชันแฟนซี
ๆเออใช่
แม็กกับตัวเล็กมาก
ว้าวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแฟนซีอะไรเหมือนกัน ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องไป จับฉลากเลือกชุด ซึ่งตอนนี้
จับฉลากเลือกชุด
เราต้องเป่ายิงฉุบกันก่อน
ตอน
ไม่ได้ไหนตอน
ว่าใครจะได้
แต่ตอน
MV ไม่รู้สึกเนาะ
ชุดอะไร ปากกระเป๋ายิงชุบ
แมกก้าตอนที่อยู่ใน MV นี่ดูแบบล่ำมากเลยนะ
โอ้ยชุบ
หรือ
งั้นเราไป
ดู
ว่าเขาใส่
ดูกัน
ตัวใหญ่
รองเท้า
ว่านินจาจะได้ใส่ชุดอะไร
มาก
เดี๋ยวนี้เขามีเสริมส้นเนาะ
ครับ
<laughs> ดู
แล้วเขาใส่เสื้อแบบเปิดอันนี้ด้วยแหละมันเลยดู
ดูนินจาน้องนินจาดูสนมาก
เนาะ ที่สุดนะเนี่ย
จริง
ที่สุดก็ต้องแบบเด็กสุด
อะไรนะน้องนินจาเป็น leader ด้วยเนาะ
เอ อ จอ ใช่ อ๋อหยิบฉลากนะ
นี่นี่ปกซองปกซอง หัวยังน้ำเงินอยู่
เออ
เออ
ผมชี้ว่ะ
และตอนนี้เราก็จับกันได้หมดทุกคนแล้วนะครับ
ปะ
เราจะไปดูกันว่าแต่ละคนได้อะไรกัน
พวกซองนี้มันก็ขี้ดื้อนะ
ที่นินจาได้ก็คือ
เล่นกันหมดเลย
Princess Oh my
Princess
Princess
god
โอ้ยถ้าคนอื่นได้ princess นี่ทำยังไง
อย่างนี้เลย แทน
ถูกใจนางเนาะ
จริง
เออแล้ว
เทเลอร์
เลอ
นักเดินทาง เฮ้ย โอเคครับคนต่อไป
คือยังไงแต่งตัวแบบ traveler เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs>
อ๋อเทเลทับบี้คือเทเลทับบี้ก็คือต้อง
เทเลทับบี้
น่ารักเชียว
แต่งทั้งสี่สีเลยนะ
เออ
ประเด็นอะ
แต่ยังไงก่อน
<laughs> ไม่รู้
No face
เออ
เ
อ๋ อ
No face อ๋อ
น้องเฟส
ฟส
ไม่มีการ์ตูนไงแล้วเราได้ชุดครบ
ไอ อะไรนะตัวการ์ตูนญี่ปุ่นอะที่ชื่อคาโอ
เออ
ทุกคนแล้วนะครับ
นาชิ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
โอนาชิ
เออ
ถ้าเราเปลี่ยนชุดมาจะเป็นยังไง เทเลทับบี้
นี่ดีนะเนี่ย
แต่นางน่ารักนะตอนที่นางยังไม่กินอะไรอะ no face อะ
ไปครับ let's go.
<laughs>
พอกินแล้วแบบน่ากลัว
ไอ้พอกินแล้วน่ากลัว
เลอะอ๋อ
ตัวใหญ่ เออ
โอ้ย
เดี๋ยวนะเทเวอร์เลอร์นี่คื
เดี๋ยว
พี่ดูดิน่ารัก
อ
อุ้ย
อ๋อขี่หมีเหรอ
อ๋อ
คิง
ทำไมขี่หมีอะ
หมีหมี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเทเวอร์เลอร์ก่อนเดียว
ดู
กูรู้สึกว่าหมีมันเต้นด้วย
มันเหมือนคิงค
ก็คือฉัน
จริง
องมากเลยนะ
เออเหมือน
โอ๊ย
อุ้ยน้องสะดุด
สงสารนินจา สงสารนินจา
<laughs>
<laughs> มันเกี่ยวมันเกี่ยว
สง สงสาร
โอ้ย ชอบโพนะโพน่ารัก ชอบเทเวอร์เลอร์อยู่เลยอะ <laughs> ทำไมเป็นหมีอะ
เออ มัน ลิงมันคือลิงเหมือนลิงเต้นด้วยอ่ะเออ
เอาลิงเหรอ
คิงคองคิง
ลิงเหรอ
คิงคองอ่ะเออมัน
คองวะ
เอาเหรอ
คือคิงคอง
เออ ดูดีน้องน่ารัก
โอ
น่ารัก
มาก้อ่ะ
เออจริง
ดู
เดี๋ยวนะสงสารอะ
แต่สงสารจริง เหมือนเต้นเต้นติดกระโปรง
สงสารหัวโพอ่ะ อีหัว <laughs> จะหล่น เอ
ดูดิน่าสง
อ
และเทเลทับบี้อ่ะตาจะปิดตลอดเวลาต้องดึง
จริง เอ
โอ้
อ
เออ
เอาไปทางนี้เหรอ
มึงดูคิงคอง
เออคิงคองนี่ดูแบบ เด้งเด้งตลอดเวลาเลย
น่ารัก เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออน่ารัก อุ้ยดูดิ
โอ้ย
ปิดตา
ก็คือใส่แมสนะ
โอ้โอ้โอ้สะบัดกระโปรง
<laughs> ดูดูเต้น
เออเออโอ้ย
เออ
ชน เอาเอาแล้ว
เริ่ม เริ่มสนุกแล้วแสดงกันนะ
โอ้ยสงสาร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยดูโอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยสงสาร
เออ เออ
เออ เสียเวลาสำคัญนะ
คือแบบเหนื่อยกว่าเต้นปกติมากอะฮะ
ไม่ใช่
เออจริง
คือแบบ
เหนื่อยกว่า
แมกกา <laughs> คือแมกกา
โอ้ยก็คือไม่ใส่ ไม่กล้าก็คือต้องใส่หัวแล้วไหม
จริง
เอาออกลูก
ดูดิ
เออ
เออ
<laughs> จบ ก็คือจบ
สีแดงเหมือน
ไฟนอลี่
จ้า
กัน
นะ
จริง
เออ
เออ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 
เออเออเออไม่เห็นไงโปรงกระโปรงมันพองไม่
เออ
เออ
เห็นว่าเธอ อะไรอ่ะ
โอ้ย
ทำอะไร
<laughs> โกรธ
น่า
ทำอะไร
โกรธ
รัก
เออ
โอ้โหสวนลุม
ไห
เออ
อ่ะ
มป่าเลย
ดูดิมีจุ๊บอะมีจุ๊บ
พี่ก็โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
ทำร้ายสัตว์ว้าย
เอาไม่ได้
ทำไมจอนไม่อ้าขากว้างๆหน่อย
เออ
มันไม่ได้
เออ
ชอบชอบท่อนนี้มากเลย
ล้ม
ดาดีดา
ใช่
ฟองสองล้ม
ดาดีดาดีดาเออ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 
เออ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 
เอาไงเอาไง
เดี๋ยวนะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่กล้าไปแล้ว ไม่กล้าไปละ
เออไม่กล้า
มุดละ
เออก็คือ
นั่น
หน้า รั่ว
no face จริงๆ
หน้ารั่ว
ก็คือ no face จริงๆ
ดูโยนกลับมาให้ ใส่ด้วยนะ
no face ของจริง
เออ
โอ้ย สงสารอ่ะ
คือน้องซนกันมากเลยอะ
เออ
จริง
คือ
เราคนหลุดมาก
ใน MV อ่ะคือใน MV ทุกคนแบบเฮ้ยแบบ
เท่มาก
เท่เท่
เออ
เออ
พอมาเวอร์ชันนี้
คนละเรื่อง
อันนี้คือของจริงน่ารัก
คือแบบว่า
จริง
แมกกาแมกกานี่คือ
กล้าคือรั่วสุด
เออ ชอบฉากน้องนินจาพยายามมุดมุดมุดจอด
เออ
ทำไม
โอ้สงสาร
เอาลอดลอดใต้ไอ้นี่ไงคิงคองอ่ะแบบว่าลอดใต้
เออ
ลอดท้องกิงของ
เออ ใช
เสริมสิริ่มงคลนี้
แล้วก็มันมีช็อตอะไรนะที่เหมือนแบบลงไปนอนที่พื้นใช่ปะเราต้องดีดตัวขึ้นมา
เออเออ
ต้องดิ
ใช่ใช่
กันทุกคน
ไม่
เออ
ที่แบบปึ๊บ
ขึ้นไม่ขึ้น หงายท้อง
ก็คือนินจาเออนินจาหงายสงสารสงสาร
กระโปรง กระโปรงสั้นไปนิด
จริง
มันจะ
หนึ่ง
มีจังหวะแรกที่แบบว่ายังคุมระยะไม่ได้อะแล้วนินจาแบบทะเลาะกับหมีตลอดเลย
คิงคองคิงคอง
กิงของตีตูด
เออไอ้นี่นึกว่าหมีนะเนี่ย
กิงคองพอดูด้านข้างอะเห็นแบบอะไรนะ
มี เออแต่ว่าพอด้าน
ผม
อ๋อ
หน้าด้านหน้าจะมีโค
เออ ใช่ใช่เหมือนหมี
รงหน้านิดนึง
อ๋อเป็นแบบว่าทาซานเลยปะ
อืม เออมั้ง
เอ อ
เหนื่อย
แอบอันนี้เหมือนกันนะเนี่ยกรามค้างอะแล้ว
ดูดิ คือขำอ่ะ
ล่าสุดก็คือ MV อ่ะแบบเก็บกดไงแล้วก็คือมาปล่อยที่ <laughs> ไอตัวเนี้ย
แต่ก็ยังคิดไม่ออกนะถ้าคนอื่นจับได้ princess ขึ้นมา
เอออยากรู
จะออกมาแนวไหน
โอ้แม่อาจจะน่ารัก
้ ฉันอยากเห็นน้องนินจาใส่
จะสะดุดขนาดไหน
วุ่นวาย
ไอ้นี่เว้ยเทเวลเลอร์อ่ะ
วุ่นวายน่าดู
เหมือนกันกำลังจะพูด
มันต้องทำท่านี้ด้วยมันมาใส่มือได้ป่ะ
ไม่ใช่
ใส่มือปะ
ใส่เสื้อ Traveler แล้วแบบมา twerk อะ
เออ
เออ ตัวกิงคองคงแบบ เด้งๆอ่ะ
<laughs>
เออพับพับพับ
สงสารโฟกซองอ่ะก็คือไม่รู้แบบอารมณ์เลยนะแบบว่าเต้นยังเล่นแบบมีความ
สะบัด
เออ
สุขหรือเปล่า
เออ
โฟกซอง
ปิดหน้าหมดเลย no face
คือเรา
ไม่เห็นเลย
ไง
มองไม่เห็น
No face no face
เออเราก็คือมองไม่เห็นโฟกซองตอน
ก็คือ no face ของจริง
เหนื่อย
สุดท้ายคือน้องถอดหน้าหรือว่าหน้าหลุดนะ
หน้าหลุด
ถอดตั้งใจ
เอาเหรอ
ถอดใช่ไหมรองเท้า
ก็เขาบอกว่า no face ไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เหมือนแน่เทเลทับบี้อ่ะสุดท้ายก็ถอด
ก็เลย ถอดไปเลย
แต่จริงๆคือสงสารแมกก้านะเพราะว่าแมสก็ปิดอยู่นี่ใช่ปะแล้วหัวเทเลทับบี้ก็คือแบบเหมือนคงแบบ
เป็นโท เออ ไม่เห็นอีก
ปิด
เหมือนคงดันอะ <laughs> คงดันไปดันมาจอดก็คือ happy
เมื่อกี้มันมีช็อตหนึ่งอ่ะ โฟกซองอ่ะล้มด้วยนะทางซ้ายอ่ะด้านหลังเลยอ่ะไม่แน่ใจใครเห็นไหมแบบว่าล้มแบบ
อ๋อเหรอ เออ
สะดุดผ้าตัวเองเหรอ
<laughs> ไม่จะเป็นลมหรือเปล่า
อ๋อ
หายใจไม่ออก
สุด
จะเป็นลมหายใจไม่ออก
แล้วก็
โอ้ย โอเค
เหนื่อยหัวเราะเหนื่อยมากเลย
ชอบอ่ะชอบเออหัวเราะเห้นื่อยมาก
ได ใดๆมวลรวมก็สนุกสนาน
มวนรวมอีกแล้ว
เนาะ <laughs> มวลรวม
เหมือนเดิม
เป็นแบบเลขอะตอมหรือว่ามวลอะตอม
โอ้ยต้องเรียนวิทย์นะเนี่ยต้องเรียนวิทย์นะเนี่ย
มวนรวมแล้วตอนนี้มวนท้อง
โอเค ท้องเสียแล้วเอาจริง
ได้เหรอ
คือจริงๆคลิปนี้คนดูไม่รู้เรื่องเลยนะไม่แต่เสียงขำแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยพูดอะไรกันวะ
ก็คือเป็น reaction แบบว่าที่เป็น
โอเค
reaction จริงๆ
จริงๆไม่พูดอะไร
แบบ real react
ด้วยโอเคก็
หัวเราะจนบีบ
ประมาณนี้แหละเนาะก็ยังไงเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วคลิปนี้เนี่ยทางคลิปน้อง 4MIX เองกับคลิปเราเองก็มีแต่ความน่ารักแล้วก็ความสดใสหัวเราะอย่างเดียว
หมายถึงเราใช่ไหมน่ารักเรา
สนุกสนาน
น่ารัก
น่ารัก
ก็ยังไงเนี่ยสุดท้ายนี้เนาะก็อย่าลืมติดตามน้องๆทั้ง4คนนะครับ 4MIX เนาะแล้วก็ติดตามพวกเราเนาะในช่องทาง YouTube เองแล้วก็ติดตามทาง Twitter ด้วย
ค่ะ
อย่าลืมแฮชแท็กนะคะแห่มา
แห่มาดูเนาะ
แห่มาดู
ดู
ส่วนใครอยากจะให้พวกเราเนี่ยทำคลิป React อะไรต่อก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะทุกคลิปเลยที่เราพูดเสมอเลยก็คือทุกอย่างที่เราแบบพูดมานะครับก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราทั้ง4คนอย่างเดียวเนาะส่วนถ้ามีผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
ก่อนจะจาก
ก็
เมื่อกี้
กันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ
อย่าลืมกดแชร์ครับ
อย่าลืมกด subscribe ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
คลิปหน้าพวกเราจะมาทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บายบา ย
ย
โฟอันมิกอะไรนะโฟอันมิกโฟอันมิกไปแล้วนะ
เฮ้ยยังไงนะ
อันมีโก
ไปแล้ว
ไม่ใช่
นี่
นี่